สวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมแว่นแว่นมาโรแมนครับวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนวัดดอนทองจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะวันนี้มีกิจกรรมนะครับชวนน้องท่องพุทธวจนะนะครับวันนี้กิจกรรมจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปชมภาพบรรยากาศกันดูครับ อยู่กับน้องๆกับโครงการชวนน้องท่องพุทธวจนะนะครับวันนี้เราจะมาถามความรู้สึกของน้องกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับท่องพระสูตรเป็นไงกันบ้างเอ่ย
ก็สนุกสนาน กับการท่องพระสูตรค่ะ
สนุกสนานแล้วคนนี้แหละครับ
ก็สนุกสนานครับ แล้วก็ได้ความรู้ที่พระพุทธเจ้าได้ไว้ครับ
ท่องกันได้กี่พระสูตรแล้วน้องคนนี้ได้กี่พระสูตรแล้ว
ได้3พระสูตรค่ะ
ได้3 พระสูตรแล้วน้องล่ะครับ
ได้3พระสูตรค่ะ
3พระสูตร
4พระสูตรครับ
4ครับ
ได้รู้ความหมายของการท่องพระสูตรว่าบทแต่ละบทมันมีความหมายว่าอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยปัญญาสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยปัญญา
ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนวัดนันทองเนี่ยคุณครูก็มีความรู้สึกว่าการที่เด็กเข้าโครงการนี้จะทำให้เด็กมีความรักต่อบิดามารดาต่อตัวเองและก็ต่อผู้อื่นเพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีทางศูนย์จึงสนับสนุนให้เด็กทำโครงการนี้
เกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้ไม่มี
คือถ้าจะให้พูด ลำดับแรกเลยเนี่ยจะบอกว่าครั้งแรกที่เห็นเนี่ย ก็คือมองดูแล้วว่ามันยากสำหรับเด็กอนุบาลตอนนั้นคิดอย่างนั้นนะคะ แต่ทีนี้ก็ มองดูเด็กเด็กประถมเนี่ยเขาท่องกันก็เลยลองทดลองเอามาให้เด็กอนุบาลลองท่องดูบ้างก็เพิ่งจะทดลองได้2 สัปดาห์เขาก็พอที่จะท่องได้แล้วก็เหมือนกับว่ามีสมาธินิ่งขึ้น ค่ะ
ตนเป็นสรณะ
จริงๆแล้วที่อาจจะให้ท่องก็คือจะมี4พระสูตรในตอนนี้แต่เด็กที่ท่องได้ไปแล้วก็ประมาณ3พระสูตรค่ะสูตรที่1ก็คือ การทดแทนคุณบิดามารดา พระสูตรที่2ที่เด็กท่องไปก็คือในเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติก็จะได้ ในเรื่องของการฝึกสมาธิ การมีระเบียบวินัยในตนเองค่ะ
ข้างในนะ
ว่า ทำไมถึงนำมาใช้ที่โรงเรียน ก็เนื่องจากปัจจุบัน เด็กๆของเราเนี่ย ขาดความมีสมาธิมีปัจจัยแทรกซ้อนของเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา ควรจะนำมาปลูกฝังให้กับเยาวชน ซึ่งเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ ที่กำลังจะเติบโตให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้า ค่ะ
นะครับก่อนจากกันขอขอบคุณคณาจารย์โรงเรียนวัดดอนทองจังหวัดฉะเชิงเทราและขอขอบคุณผู้สนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้กับโครงการชวนน้องท่องพุทธวจนะครับ